สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนการเล่นเนาะน้อง อีโว Sweet มีเมียน เนาะสำหรับเพื่อนๆที่แลกมาแล้วแล้วยังไม่รู้นะครับว่าควรจะ combo ควรจะเล่นน้องยังไงเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนที่รู้อยู่แล้วก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ มาใช้เทคนิคกันได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเล่น Sweet มีเมียน กันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถของน้องกันก่อนเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ความสามารถของน้องนะครับ อย่างแรกต้องดูที่ไหนรูปนาฬิกาโอเค ทุกครั้งที่เราทอยลูกเต๋าเนี่ยมีโอกาส 85% สร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของฉัน แก่นเวลาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ปิ้งอ่ะโอเค รูปขึ้นแหละ ก็จะเป็นรูปนาฬิกานะครับ โดยเมื่อเราไปตกที่แก่นของเวลานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยแปลงร่าง นะครับ แปลงร่างก็คือจะใช้เอฟเฟกต์พรแห่งเวลา โดยพรแห่งเวลานั้น ก็จะมีความสามารถก็คือเมื่อเพิ่มระยะ ทอยเต่านะครับ เวลาเราทอยเนี่ยเราสามารถเลือกไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้ 80% เนาะ ถ้าปกติแล้วเนี่ยโอกาส 45% เนี่ยที่จะเลือกไปยังพื้นที่ในระยะที่ทอยเนี่ยจะแค่ 45 ถ้าเราแปลงร่างเป็นผู้หญิงแล้วเป็นสาวแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสถึง 80% แถมยังมีโอกาสได้เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็โอกาส 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เอฟเฟกต์อันตรายคืออะไร เอฟเฟกต์อันตรายก็คือ debuff ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น debuff เลือดออกของยุนล่างเนาะทำลายเต๋า อะไรอีกอะ debuff ที่ส่งผลให้เราเล่นยากขึ้นเนี่ย มีเมียนตอนที่กลายร่างสาวเนี่ยจะ ไม่รับผลเลยเนาะ 100% รวมถึงเอฟเฟกต์ของตัวมีเมียนด้วยกันเองด้วยนะครับ โอเคเนาะจบไปแล้วเนาะสำหรับ skill แรก skill ที่ 2 ก็คือ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ตัวเอง 65% ใช้เอฟเฟกต์คุกแห่งเวลา เดี๋ยวเปิดรูปดู ปิ้ง คุกแห่งเวลาก็คือขังฝ่ายตรงข้ามไว้ในกรงเนาะทำให้เอฟเฟกต์ต่างๆไม่แสดงผล แล้วก็ทำให้ ลูกเต๋าเนี่ย รวนหรือลูกเต๋าไฟนั่นก็คือควบคุมไม่ได้ว่าจะให้กะเกตอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือจะควบคุมไม่ได้เลยเนาะ โดย คุกแห่งเวลาเนี่ยถือว่าเป็นเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ก็สามารถป้องกันได้ด้วยพวก ปืนหมัดเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ การแปลงร่างของดาร์คเคที่แล้วก็ อะไรอีกนะตัวสวิตมีเมียนเองถ้าแปลงร่างอยู่จะไม่สามารถขังสวิตมีเมียนด้วยกันได้เนาะก็มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อีกหนึ่งวิธีเนาะถ้าเจอสวิตมีเมียนด้วยกันนะก็คือต้องแข่งว่าใครสาวกว่ากันใครสาวได้นานที่สุดก็คือชนะโอเคเนาะส่วนความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีโอกาส 80% รับการ์ดดวงที่กำหนดก็จะมีอยู่2ใบก็คือ ยึดพื้นที่กับ บัตรลดราคา 100% ยึดพื้นที่เนี่ยเราสามารถใช้สำหรับในการจบวิกได้ เช่นการจบ tourism ส่วนการลดราคา 100% ข้อดีของมันคือเราจะไม่โดนตัดการนางฟ้า และความสามารถสุดท้ายก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมีโอกาส 65% ล็อกค่าผ่านทางในพื้นที่ที่ตกเนาะ โดยเพิ่มไปคูณ 2 4 8 ก็คือเป็นแปลนยานเลย โอเค ต่อมาเรามาดูที่ไอเทมนะครับ ไอเทมของสวิตมิเมียนเนี่ย key หลักๆของสวิตมิเมียนเลยเนี่ยอยู่ที่หลุมดำเดี๋ยวเปิดให้ดู โดยหลุมดำที่ดีที่สุดที่ใช้สำหรับสวิตมีเมียนอะไรลิ้นพันกับสวิตมีเมียนนะครับ ก็คือถุงมือไททันเนาะ เพราะว่าจะมีการขังฟองด้วย ก็เป็นการจบเกมได้ไวขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้หลุมดำอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นประตูเรียกหลุมดำหรือว่าจะเป็นอันไหนอีกอันนึงนะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ แกนหลุมดำเนาะก็สามารถใช้แทนกันได้เลย แต่ว่าถ้าดีที่สุดคือถุงมือไททันเพราะว่า เราจะได้ช้อนฟองเขาแล้วเขาเนี่ยติดฟองสบู่เขาก็ต้องจ่ายค่าผ่านทาง2รอบ โอกาสที่เขาจะแพ้เราเนี่ยก็จะมีอย่าง เยอะขึ้นเนาะส่วนไอเทมอย่างอื่น คือปกติอะเราจะใส่รองเท้าโลดอปเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยเรามันมี buff ของตัวละครที่เป็นรองเท้าโลดอปอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาออกแต่ถ้า buff หมดแล้วก็คือจะใส่แทน paint board เนาะโลดอปส่วน ถ้าใครมี แปนโจรสลัดID นี้เราไม่มีเนาะถ้าใครมีแปนโจรสลัดก็สามารถใส่แทนได้ใส่แทน โดนก๊อปปี้ระเบิดได้ หรือว่ามีแปนยานก็ใส่แทนได้ แต่ว่าที่เราใส่โดนก๊อปปี้ระเบิดมา เพราะว่า1คือเอาไว้กันพวกดาร์เคที่แปลงร่างเนาะแล้วก็เอาไว้กันสายวิกด้วยเพราะเรามีเมืองผุดในตัว เพราะว่าโดนก๊อปปี้เนี่ยมีเมืองผุดแล้วก็มีการป้ายสี เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราอ่ะมันมีเมืองแพงอยู่แล้ว การที่เราเอาโดรนมาเนี่ยก็คือเป็นตัวช่วยสร้างแลนด์มาร์กอย่างหนึ่งก็ดีมากเป็นไอเทมที่ดีเนาะสำหรับไอเทมที่เราใช้ก็คือจะไม่มีการใส่แปนเลย ก็ถ้าเป็นเพื่อนๆเล่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมาปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ของตัวเองก็ได้เนาะ ประมาณนี้ โดยเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้ดู2แบบเนาะก็คือเป็นสายล้มกับสายวิก โดยไอเทมก็คือจะเหมือนกันหมดเลยเนาะเป็นเซตนี้เซตที่เราใช้ก็คือเป็น paint board ทาสี หมวกไทเทเนียม ถุงมือไททันแล้วก็โดนก๊อปปี้ระเบิด บอกเลยว่า เซตเนี่ยทำเรา9 win มาแล้วเพราะฉะนั้นก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เราก็ไปดูกันในเกมได้เลยดีกว่านะครับ ว่าน้องสวิตมิเมียนจะโหดแค่ไหน Let's go ในตาแรกนะครับ เราก็มาอยู่กับแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับ นี่เราก็ได้มาเจอกับน้อง หมาป่าทมิลลีมัสเนาะก็คือเขาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูเนาะว่าน้องสวิตมิเมียนนั้นจะโหด แค่ไหน เราเขาทอยก่อนเนอะเขาทอยคนแรก โอเคเขาทอย4เห็นไหมครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ตกนาฬิกาเนี่ย ก็คือเรายังจะเป็นเยแก่คุมผ้าคลุมอยู่ เดี๋ยวถ้าเราตกนาฬิกาเมื่อไหร่เราก็จะแปลงร่าง ปิ้งเป็นสาวสวยทันที แต่เราชอบนะอะไรนะไอ แปรงทาสีของแบบเนี้ยมันทำให้เราอะได้สร้างแลนด์มาร์คด้วยมันถือว่าเป็นการสร้างแลนด์มาร์คเราก็จะสามารถใช้เอฟเฟกต์ของโดรนได้อย่างคุ้มค่าชอบมากเขาทอย4เนาะ อีกทีนึงเราอยากให้เขาทอยอะไรก็ได้ที่อยู่แถวแรก ไม่เป็นไรเนาะเขาไปอยู่ลาย2เราจะทำยังไงเห็นไหมครับเห็นนาฬิกาไหมเอ่ยที่อยู่ตรงแลนด์มาร์คของเราเนาะโดยเราสามารถสร้างนาฬิกาได้ทั้งหมดแค่3อันนะครับต่อเมืองถ้าเกิดครบ3อันแล้วถ้ามันสร้างใหม่เนี่ยมันก็จะไปสร้างเมืองอื่นอันแรกก็จะหายเมืองแรกสุดก็จะหายไปโอเคเราทอย2มาเนาะเพื่อแปลงร่างจากนั้นเราก็วางหลุมดำไว้ที่ อะไรนะไว้ที่จุด stop เนาะแล้วเราก็ทอยอะไรก็จริงเราอยากทอยเบิ้ลนะ ทอยเบิ้ลได้ด้วยได้10ได้10เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เลือกไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็มาที่เมืองเขาเลยปุ๊บตรงนี้ เพื่อที่จะซื้อเมืองเขา พอเราซื้อไปเสร็จปุ๊บ อันนี้เอฟเฟกต์ของถุงมือไททันไม่ออกเนาะเห็นไหมครับมันมีนาฬิกาเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ละก็คือ มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับเมื่อเราได้ทอยเต่าเราก็จะมีโอกาสสร้างแก่นเวลาเนาะอันนี้เราทอยขี้เนาะอันนี้เอฟเฟกต์ warp หน้าหลังไม่ออกเนาะ โอเคจบ turn จริงๆถ้าเมื่อกี้ถุงมือไททันออกเนี่ยก็คือจบแล้วนะเขาจะโดนเราขังฟอง โอเค แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไม่เอา paint board มาก็เอาอย่างอื่นมาแทนก็ได้นะอย่างตอนนั้นที่เราเคยเล่นเราเคยใช้บอร์ดดักจับใยแมงมุมอะที่เป็น สมบัติของ ครอบครัวก็ดีนะเอาไว้กันพวก victory ได้ดีมาก คือแบบ discharge รัวๆเลยโอเค เรากดคู่เนาะทอย12ลุ้นให้มัน อะไรนะ warp เรา warp ลงพื้นที่พิเศษตรงนี้นะครับปึ๊บ เนี่ยแล้วเราก็ลงแก่นเวลาเพื่อต่อความสาวของเราเพราะว่าความสาวของเราอยู่ได้แค่2 turn ปึ๊บ แล้วเราก็สร้างหลุมดำไว้ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับคือ จุดสตาร์ทจุดแต่ละจุดเนี่ยหัวมุมเนี่ยมันควบคุมไม่เขาเรียกอะไรนะการกักขังไม่เหมือนกันเช่นถ้าเราจะตอนเนี้ยเขาอยู่เที่ยวรอบโลกเราจะกักขังเขาได้ตอนเมื่อเราอยู่ลาย4เนาะถ้าเขาติดคุกเราจะกักขังเขาได้เมื่อเราอยู่ลาย2จุดสตาร์ทคือลาย1และโอลิมปิกคือลาย3อันนี้เราก็ทอย12อีกรอบหนึ่งนะครับออกไหมออก10ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นนะก็คือเราได้การ์ดส่วนลด 100% มาเนาะก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของตัว น้องมีเมียนเนาะซึ่งมีเมียนเนี่ยทุกตัวจะมีความสามารถนี้หมดเลยอยู่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนอย่างสวิตมีเมียนเนี่ยเป็นตัวที่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุด ของเพื่อนเลยคือน้องเก่ง เห็นไหมครับเห็นลูกเต๋าสีแดงๆบนหัวของเราเมื่อกี้ก็คือ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเขาทอยเต๋าอะเขาจะทอยรวนมากอะอันนี้เราทอย12เนาะ12ออก9ไม่เป็นไรเราเลือกลงพื้นที่ของเรานะเพื่อกักขังเขาอย่างนี้ ปึ๊บเห็นไหมครับขังกรงปุ๊บแล้วเราก็เอาถุงมือไททันวางไว้ข้างล่างเนาะเป็นการช้อนเขาเราได้บัตรส่วนลดด้วยเขาก็จะตกปุ๊บแล้วก็เรียกมาที่เมืองของเราปุ๊บแล้วก็กักขัง เรียบร้อยตัดการ์ดออกไหม เขาไม่ใช้การนะครับเพราะว่าเมืองถูกอยู่ เดี๋ยวตาต่อไปเราต้องไปตกนาฬิกานะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ย กลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมเนาะ โบะ โบะ เนี่ยคือเรารู้แหละว่าเขาพยายามจะทอยเบิลแต่ว่าคือด้วยที่ว่ามันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็น อะไรนะ มันเป็น เต่ารวนนะเนาะ มันก็เลยทำให้ทอยยาก โอเคเนี่ย เราก็มาเก็บนาฬิกานะครับ คือเล่นมีเมียนอ่ะ ขยันเก็บนาฬิกาบ่อยๆก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าการเก็บนาฬิกาทำให้เราได้เปรียบเยอะมาก โอเค เขาทอย2เนาะ ตอนนี้ เต่าไฟเขาหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทำให้เขาติดเต่าไฟอีกสักรอบ เขาจะเลือกไปไหน เขามาตรงนี้ ปึ๊บ ทอยลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่ง แล้วว่าเขาน่าจะจบลาย4ถอยอีกครั้งหนึ่ง เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งเขาติดคุกแล้วนะ ใช่หรือเปล่า เอฟเฟกต์น่าจะใช่แหละ ติดคุกแล้ว ทอยเบิ้ลเปล่า หรือจะไปจบลาย เขาไปจบลาย4เห็นไหมครับ เขาซื้อ3หลังเนาะ อย่างเงี้ยเราก็ทอย2ก็ได้ครับ ทอย2ไปเลย เพื่อ จะได้เลือกมาลงพื้นที่พิเศษตรงนี้ แล้วก็มาเก็บจรวดเนาะ การเก็บจรวดก็คือเราจะไปตรงไหนก็ได้ยกเว้นพื้นที่พิเศษที่ว่ามาตรงกลาง แล้วก็มาที่เมืองเขาเลยครับ เพื่อมายึดเมืองเขาแล้วติดตั้งถุงมือเขาก็จะโดนเราขังอีก1ครั้ง เรียบร้อย ขังไหม โอเค ซื้อต่อก่อน ปึ๊บ สร้างหลุมดำ ปึ๊บ เห็นไหมครับ กักขังเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ชิวๆแล้วครับ ทอยอะไรก็ได้ ทอยได้11 เลือกลง นาฬิกาครับ เพราะว่าเทิร์นต่อไปเราน่าจะกลับไปแกะแล้ว โอเค เลือกลงนาฬิกาเนาะ ไม่ช็อต ไม่ช็อต ได้ยึดเมืองแล้วครับ การยึดเมืองออกแล้ว แล้วก็ยึดเมืองเขาได้ ปึ๊บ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  ตอนนี้เขาก็คงชั่งใจว่าเขาจะให้ดีไหม ถ้าเขาไม่ให้เขาใช้การนางฟ้าเขาก็จะตุยง่ายกว่าเดิม อันนี้เราได้ห่อเหินจากความสามารถบัฟประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็กดมาลงตรงนี้ปึ๊บ บั๊กแหละ มันจะ ติดฟองกับไอ้นี่ได้ยังไง ติดฟองกับ ขังกรงพร้อมกันได้ไง ปกติมันไม่ได้ บั๊กแหละ ทีมงาน บั๊กนะ บั๊ก โบ๊ะ เห็นไหมครับ เขาก็มาตกมือของเราตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็โดนขังฟอง เรียบร้อย เป็นครับง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ในเกมนี้นะครับ เราก็มาเจอกับน้องยุนรังนะครับ มา เราว่าเกมนี้ไม่น่าจบ victory ได้ เพราะว่า ยุนรังเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีการโจมตีที่หนักหน่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบจัดการเขาเนาะ เขาทอยคนแรก เราว่าเขาน่าจะเสร็จมาตรฐาน เสร็จมาตรฐานจริงๆด้วย โอเค คือการที่เราเอาโดรนระเบิดมาเนี่ย เขาก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับว่าเขาจะสร้างแลนด์มาร์คดีไหมเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเขาสร้างแลนด์มาร์คเมืองเขาก็มีโอกาสโดนเรายึดเนาะแล้วก็มีโอกาสที่เราจะสร้างเมืองตามเขาด้วยค่อนข้างที่จะ เป็นจี้ที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเอาโดรนสีแดงมาก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ขอแค่มีเมืองขุดอะเราก็โอเคแล้วแหละ มาดูเขาว่าเขาจะกลับมาเมืองตัวเองหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเจอมีเมียนอะควรกลับมาเมืองตัวเองเนาะเพราะว่าสร้างพื้นที่หมอกแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถวางหลุมดำช้อนใต้เท้าเขาได้นะครับเราจะไม่สามารถวางหลุมดำช้อนเขาได้ นี่เราติ๊บเบาๆทอย2ไปก่อนนะครับเดี๋ยว เราได้วาร์ปเราไม่วาร์ปเนาะเขามี buff ประจำสัปดาห์อยู่น่าจะเป็นโดเราติ๊บเบาๆทอย2ครับ แล้วก็กลับมาที่เมืองรายแรกเนาะ ปึ๊บตรงนี้สร้างโล่ก่อนแล้วเราก็สร้างหลุมดำ ได้ยึดเมืองด้วยยึดไม่ได้แล้วเราก็ทอย11ไปเลยครับไม่รู้จะออกหรือเปล่าเนาะ11เพราะอะไรเพราะว่าเรามีโล่แล้วเนาะเราก็ไม่กลัวพื้นที่หมอกของยูรังแล้วโอเคมาปุ๊บเราก็มาแปลงร่างก่อนเลย เห็นไหมครับตอนนี้เราวางหลุมดำตรงใต้เท้าเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับมา วางที่ เมืองลายแรกเขานะครับเพื่อที่เขาจะได้สร้างอันนี้ไม่ได้สร้างหมอกไม่ได้เนาะแล้วเราก็มาลาย3เพื่อกระจายแลนด์มาร์คไปก่อน โอเคจบ turn แต่จริงๆมันก็จบ victory ได้เนาะ แต่ว่าต้องล่อๆให้เขาเผลอๆก่อน อันนี้เขาคิดหนักแล้ว เขาทอย11ไปนะครับ เขาเตะเราด้วย อันเนี้ยเอฟเฟกต์เขา ไม่ออกเนาะแล้วเราก็เอ้ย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  ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ ทำอะไร กลับมาที่ของเราก่อนเฮ้ยก็จะมาเก็บนาฬิกาแหละทุกคนรู้แฟนคลับรู้ โอเค วางไว้ที่หลุม จุด stop เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ยึดเมืองเขามาเลยเขาไม่ให้ยึดเนาะเขามีออฟป้องกันแล้วก็ทอย12นะครับ ลุ้นว่าเราจะได้ไปข้างหลังไหมโอเคได้ไปข้างหลังมาลงเมืองเขาเลยครับ ปืบ ใช้ไปเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็ซื้อถุงมือออกด้วย สร้างหลุมดำอีกรอบหนึ่งกักขังเขาไว้ในฟองนะครับทีเนี้ยเขาไอ้นี่แหละเขาติดฟองเราแล้วเราก็จะทำให้เขาไม่ได้เดินเลยนะครับไม่ใช่ไม่ได้เดินสิ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตกพื้นที่ว่างเลยครับแต่เขาจะต้องตกพื้นที่เราตลอดเวลาก็คือเราก็จะทอยอะไรก็ได้ ให้เรา warp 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 ก็ warp warp มานี่ละกันโอเค warp ได้ นึกว่าจะเข้าคุกแล้ว ลงพื้นที่ของเรานะครับปืบแล้วก็เอาหลุมดำช้อนเขาตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็คือตอนเนี้ยเขาจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วยังไงเขาก็ตกหลุมดำเราอีกทีนึงแล้วก็โดนกักขังด้วย โบะ โบะ อันนี้เราเรียกว่าเทคนิคการไม่ให้เขา เคลื่อนที่นะครับก็คือตกแต่เมืองของเราอย่างเดียวเป็นไงง่ายไหมง่ายเราไปดูวิธีการเล่นแบบ Victory กันต่อเลยดีกว่านะครับว่าน้องนั้นจะวิกง่ายแค่ไหน โอเคครับในตานี้นะครับเราก็ยังอยู่กับแผนที่ arena เนาะเราก็มาเจอกับน้องไดออล น้องไดออลออกเป็น dark ด้วยโอเคโอเค น้องเล่นสายเป็นสายไอ้นี่แหละน้องเล่นเป็นสาย อะไรนะเป็นสายล้มแหละดูจากชื่อแล้วนะทอย12ไปก่อนเลยครับดูว่าจะได้ warp ไหมเริ่ม turn ได้ warp ลงเกาะเลยครับ ปืบ ทอยครั้งนึงครับ12อันนี้ ลงเกาะไม่ออกไอ้ warp ไม่ออกเนาะแล้วทอย3ครับ3ออก5ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ ได้แล้วครับ2เกาะ ตอนนี้เขาต้องพยายามยึดเกาะแล้วแต่ถ้าเขายึดเกาะเราก็ยังมี ไพ่ยึดพื้นที่เนาะก็ไม่กลัว นี่โอเคสร้างไปปืบเมืองผุดตาม ทำไมเขาไม่ดักเราที่เกาะเรางงมาก ทอย12ไปครับ 45% ติดไหมโอเคติด ลงลานแสงดาวเนาะ เห็นไหมครับว่านาฬิกาเราผุดแล้วคือต่อให้เป็นเกาะเนี่ยนาฬิกาเราก็ผุดได้นะครับถ้ามันอยากจะผุดมันก็จะผุดขึ้นมา โอเคเก็บนาฬิกาปืบแปลงร่างแล้วเรากดขี้เลย ทอยอะไรก็ได้ ได้9ด้วยโอเคไม่ต้องวาร์ปยกเลิกไปเลยเนาะเดินดีกว่าให้เดินบ้าง เหลืออีก1พื้นที่เดี๋ยวเขาต้องมายึดแน่ๆเชื่อเรา ทอย10เห็นไหมครับเขามายึดไปแล้วพื้นที่ โอเคยึดได้ยึดไป เขาทอย4เนาะกลับเมืองตัวเองอันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากเลยครับคือเราไม่ควรอยู่แถวเดียวกับสวิตช์มีเมียนตอนแปลงร่างเพราะว่า เนี่ย คือทุกคนรู้นะว่าจะทำอะไร เนี่ยเราก็จะทอยอะไรก็ได้ครับให้มันได้เอฟเฟกต์ วับหน้าหลังเนาะแล้วก็ลงนาฬิกา ปืบ นะกักขังเรียบร้อยแล้วอันนี้เราจะไม่ไอ้นี่เขานะครับเราจะไม่ ฆ่าเขานะครับเราจะยึดเกาะเนาะ ปืบยึดเกาะได้ไหมดูซิว่าเขาจะป้องกันไหมแน่นอนว่าเขาป้องกันอยู่แล้วครับเขา นี่เขาไม่ป้องกันเนาะปึ๊บเป็นไงครับ victory ง่ายไหมง่ายโอเคเดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปกันเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนเล่นสวิตมีเมียนนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้ กับการเล่นตัวนี้ไปนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะแลกตัวอะไรสวิตมีเมียนก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถ้าแค่มีถุงมือไททันหรือมีหลุมดำเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแล้วตัวน้องเนี่ยค่อนข้างจะอึดถึกทนมากไม่ว่าจะเป็นการกัน debuff การมี ป้ายส่วนลด 100% เนี่ยน้องค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้อีกนานเลย ถึงแม้ว่าเอวาหรืออาร์ทิมิสเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีโดรน ปาระเบิดเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถจบวิเราอย่างได้ง่ายๆ เราก็สามารถสวนคืนเขาได้ และซึ่งในอนาคตถ้ามี โดรนแมวที่กันการป้ายสีเข้ามาอีกเนี่ย ก็ยิ่งทำให้น้องเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับตัวน้องเนี่ยข้อเสียคือ น้องเนี่ยต้องการ พึ่งแก่นเวลาเนาะแล้วก็ต้องการพึ่งขังกง ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมีกัน debuff เนี่ยก็จะไม่สามารถขังกงฝั่งตรงข้ามได้เนาะโดยอย่างเช่นถ้าเราไปเจออย่างดาร์คเคที่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาแปลงร่างก่อนเนี่ยเราก็จะโจมตีเขาไม่ได้ แต่ว่า เทคนิคในการแก้ก็คือเราก็ยังไม่ต้องสร้าง landmark ครับสร้างสามหลังไปก่อน แล้วก็พยายามตกเมืองสามหลังของตัวเองเรื่อยๆ เพื่อกักขังเขาให้ได้พอกักขังเขาได้ปุ๊บเราค่อยสร้าง landmark เพราะตอนนั้นเนี่ยดาร์คเคที่จะไม่แปลงร่างเนาะ ส่วนยุนลังก็ แบบที่เห็นเลยครับก็คือพยายามจบเกมเร็วกับยุนลังเนาะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเขามีพื้นที่หมอกแต่เราแปลงร่างเนี่ยยังไงก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีเนาะก็รีบจบเกมเร็วส่วน อาชาอีโวก็เหมือนกันครับแต่ว่าอาชาอีโวเนี่ยเราต้องพึ่งถุงมือไททันเพราะว่าเราจะได้กักขังเขาไว้ด้วยเนาะก็ ตัวที่น่าหาในอีเวนต์นี้ก็มี 2 ตัวนะก็ได้แก่อาชาอีโวกับสวิตมิเมียนแต่ในใจเนี่ยเชียร์เป็นสวิตมิเมียนมากกว่านะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช anel ของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ